วิธีเปลี่ยนชื่อ twitter มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ twitter เสร็จแล้วนะครับให้กดรูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบน จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าชื่อ twitter ของเพื่อนๆนะครับจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งนะครับจะเป็นชื่อข้างบน และส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นชื่อ username นะครับก็เพื่อนๆนะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ทั้งสองส่วน เรามาเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อด้านบนก่อนเนาะวิธีการนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ twitter ของตัวเองนะครับอาจจะกดไปที่รูปภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ twitter ได้แล้วนะครับให้มากดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับก็กดเข้าไป และลบชื่อเดิมออกเสร็จแล้วนะครับก็พิมพ์ชื่อใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับให้กดบันทึก จากนั้นนะครับชื่อข้างบนของ twitter ของเราก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ก็ในส่วนของชื่อด้านบนเนาะในกรณีที่เพื่อนๆนะครับไม่มีเมนูแก้ไขข้อมูลส่วนตัวแสดงว่าเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้กำหนดรูปภาพโปรไฟล์ใน twitter ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปใส่รูปโปรไฟล์ twitter ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมีเมนูแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ขึ้นมาเนาะเมื่อมีเมนูนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนชื่อด้านบนของ twitter ได้เลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูชื่อ twitter ที่มันเป็น username ในส่วนของด้านล่างเนาะถ้าจะเปลี่ยนนะครับให้ทำแบบนี้ในหน้านี้นะครับให้กดย้อนกลับ เสร็จแล้วนะครับมันจะเข้ามาที่หน้าแรกของ twitter เนาะให้เพื่อนๆนะครับกดรูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบน เข้ามาแล้วนะครับกดเลือกเมนูการรองรับและการตั้งค่า จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมากดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วนะครับให้กดเลือกเมนูบัญชีของคุณ ต่อไปนะครับให้กดข้อมูลบัญชี เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดชื่อผู้ใช้ตรงนี้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้หรือว่า username นะครับตรงนี้ได้เลยครับก็ให้ทำการนะครับลบชื่อเดิมออกและเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ username ตรงนี้นะครับจะต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะครับลองพิมพ์ดูนะว่าเพื่อนๆนะครับต้องการกำหนด username หรือว่าชื่อผู้ใช้แบบไหน เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับจนมันเป็นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้ให้เรากดเสร็จสิ้นได้เลยครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ให้มากดภาพโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบน เสร็จแล้วนะครับก็เช็คดูนะว่าตอนนี้ชื่อ username ใน twitter ได้เปลี่ยนไปแล้วหรือยังถ้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เรานะครับได้ทำการเปลี่ยนชื่อทั้งในส่วนที่หนึ่งจะเป็นชื่อด้านบนเนาะและชื่อ username twitter ในส่วนด้านล่างนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนชื่อใน twitter ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำตามได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ